สวัสดีครับวันนี้ทาง iToolMart ของเราก็มีปากกาจับชิ้นงานมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นแคมป์งานแบบเข้ามุม เก้าสิบ องศาของ BESSEY นะครับนะครับ หน้าตาก็จะให้มาเป็นประมาณนี้ แชร์ ตัวนี้ก็จะมีบอกคำว่า เก้าสิบ องศาขนาดในการจับของตัวนี้ก็ สาม นิ้วหรือว่า เจ็ดสิบห้า มิลนะครับ จับไม้หนาได้ถึง เจ็ดสิบห้า มิลคือช่วงระยะจับนะครับ ก็จะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ ก็มีคำว่า Lifetime Warranty นะครับ ก็คือรับประกันตลอดอายุการใช้งานนั่นเอง เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ นี่ครับ หน้าตาก็ให้มาก็เป็นแบบนี้เลยนะ เป็นสีดำและสีแดง ตัวนี้ก็คุณภาพนะครับ เดี๋ยวให้ดูที่เหล็ก ตัวเหล็กฉากตัวนี้จะเป็นเหล็กหล่อนะครับ นี่นะ สีดำนี้นะ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันเลยครับ ว่ามันใช้งานเป็นยังไงใช้ง่ายไหมครับ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมไม้มาแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นไม้ไม้อัดธรรมดาตัดสี่สิบห้ามาให้เรียบร้อยนะครับโอเควิธีการใส่แล้วก็แค่วางตรงนี้นะครับ เราจับเข้ามุมใช่ไหม แล้วก็หมุนปรับได้เลยนะ ครับ ปึ๊บ นี่นะแล้วก็วางให้ชิดนะครับ แล้วก็จัดมุมให้โอเคตามที่เราต้องการนะครับ ที่เหลือแล้วก็หมุนยึดนะครับ นะ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้เราสามารถยึดอิสระได้เลยนะ จับถือไปไหนหรือว่าเอาไปจับมุมโต๊ะมุม ตู้ของเราก็ได้นะฮะก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ที่เหลือแค่ยิงยึดกาวแค่นั้น ส่วนตัวร่องนี้นะครับ ในกรณีที่เราจับมาแล้วอย่างเงี้ยฮะ มันไม่ตรงฮะเราก็สามารถใช้เลื่อยนะครับ เลื่อยได้นะ เออก็ต้องอยู่ที่มือเราอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราจะเลื่อยตรงไหมถ้าเราเลื่อยตรงมันก็สามารถจับได้ ให้มันเข้า เก้าสิบ เป๊ะนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาก็ทำร่องไว้สำหรับให้เราใช้ตัวเลื่อยเลื่อยไปอีกทีหนึ่งนะครับในกรณีที่มันไม่ เก้าสิบ เป๊ะนะ เพราะบางทีหน้างานเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง โอเค ตรงนี้เขาก็ทำเผื่อมาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีอีกแบบหนึ่งก็คือ ในกรณีที่เรา จับแบบนี้มันค่อนข้างยุ่งยากใช่ไหมเราก็เขาก็จะมีตัว ตัวรูนะครับสำหรับยึดกับท็อปโต๊ะมาให้นะครับตัวนี้สมมติว่าเป็นท็อปโต๊ะนะครับเราก็วางไปเลยนะแต่ถ้าเราวางกับท่ออย่างเงี้ยมันจะไม่ได้นะมันจะติดตัวเนี้ยมันจะไม่หมุน เราต้องวางไปปลายท็อปโต๊ะแบบนี้นะครับ ให้ตัวด้ามมันหมุนได้ แล้วก็หาสกรูนะครับ มายิงยึด ตัวนี้เขาจะทำ slope ไว้ให้นะครับ ก็คือหลบหัวสกรูไว้ให้นะสังเกตเห็นนะครับ เวลาเราจับไปมันก็จะไม่โดนสกรูอยู่แล้วนะนี่ นะครับเรียบๆเลยโอเค ก็จะได้ประมาณนี้ก็ยึดได้ก็แบบนี้ก็ใช้งานง่ายทีหนึ่งนะครับ ก็คือใช้ประจำโต๊ะไปเลย แล้วก็วาง นะครับ แบบนี้ครับเราก็จับมุมตามที่เราต้องการนะครับก่อนที่เราจะขันแน่น โอเคครับสังเกตเห็นนะฮะค่อนข้างเป๊ะเลยนะดูเส้นนะครับเส้นลายไม้ที่เราจับมาก็ จะเข้าเป๊ะนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เราตัดมาอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็จะได้เก้าสิบองศาเป๊ะเลย นะครับ สวยงามโอเคครับสำหรับแคมปากกาจับชิ้นงานเข้ามุมเก้าสิบองศาเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับงานที่ต้องการเข้ามุมเก้าสิบองศาแบบนี้แหละครับไม่ว่าจะเป็นกรอบรูปหรือว่าเป็นตู้อะไรพวกนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้หมดนะถ้าเป็นตู้ใหญ่เลยสี่มุมแล้วก็สามารถซื้อไปทั้งสี่ตัวได้ครับคือจับไปทีละมุมได้เลยใครสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์คลิกสั่งซื้อไว้ที่คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับสามารถคลิกเข้าไปคลิกสั่งซื้อได้เลยหรือว่าติดต่อแอด Line ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ